จสายลมผัดเป่างามเทเมืองลาวแวววาวสวยสะดุดตาสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุขคนก็พาสาวสําเร็จเสร็จสิ้นได้เลยพี่น้องเด้อก็และไปพี่น้องก็พาซาวต่อไปก็จิเป็นการแหลนคานพี่น้องกาชิมาเทคาน ก่อผ้าซาบมนกระชิใส่เวลาดนจังหน่อยพี่น้องเพราะว่าเขาเห็ดให้มันแน่นนะพี่น้องสบายดีพี่น้องมือนิกาบะกุ้งสิมาโค้งเล็กพี่น้องเขาสิมาแลนคานเพราะว่าเขาก่อก่อผ้าซาบอะไรพี่น้องก่อผ้าซาบหักกาซ่อนสองเลยพี่น้องเพราะว่าความแน่นเพิ่มความแน่นนะเพราะว่าคานดินนะเขาบริเทสพี่น้องเพราะว่าดินอยู่บ้านเขามันบุคคลมีแผ่นดินไหวพี่น้องและอีกอย่างเขากาเห็ดเฮือน สันเดียวเห็ดยันโมเดินสันเดียวก็เลยก่อผาซาวขึ้นมาเป็นแนวซ้อนสองสองก้อนเลยละกะัอันอันนี้ฮะที่เจาะเพราะว่าเขาขุดบได้ะระดับพี่น้องเพราะว่าคุดลงไปแล้วมันเจะหินเขาขุดต่อบะได้ก็เลยเจาะอ,อันนี้เอาเพราะว่าเขาจะเอาตามระด,ดับมันมันจะสูงพี่น้องสังเกตเพียงพอด,ดีเพียงขอบบางกุ้งเลยแล้วก็เลยเจาะตัวนี้เพื่อจิเทคานพี่น้องแกลนกแกลนคานยาวไปเลยแกลนคาดนั่นไปเลย ก็ตัวนี้นะเราเจาะเจาะเข้าไปในเล็กเขาชีโค้งเล็กเพื่อน้องซอยเล็กเข้าไปให้มันซอยกันอะไรกับโค้งมันก็ะจแน่นหนาขึ้นมาอีกแล้วก็ข้อดีของมันคือเขาเจาะเสาเนี่ยมันเขาเจาะแล้วเวลาเขาเทแล้วมันจะปูนมันจะอมมันจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันก็จะแข็งแห้งเพี่น้องอุปกรณ์โค้งเล็กครับพี่น้องง่ายๆพี่น้องนี่คือแม่แบบเพี่น้องแบบวิธีบ้านเฮาเลยเพี่องเอ๋ ประดิษฐ์ขึ้นมาง่ายๆแล้วก็มีเล็กงออันนี้คือแม่แบบอันทดลองอวา,านนที่พี่น้องสองอันนี้เอามาลองโค้ง,งมันสีได้สาวบ่ก็ถือว่าโอเคพี่น้องผ่านแต่ว่าก็อนื่นก็ต้องไปตัดเล็กกอนพี่น้องพี่น้องมาวัดเล็กกันเลยมาพี่น้องมาวัดเล็กเมื่อนี้บอกกุ้งออกมาคนเดียวพี่น้องเพราะว่าเวลบวรายพี่น้องม่แต่เอามาตัดเล็กแล้วก็โค้งเล็กอเมื่ออื่นจะออกมาใส่แม่แบบแล้วก็มัดเล็กพี่น้อง

บอกไปได้มามืออื่นมืออื่นก็แรกเตียงแบบเจเลยกัน ชอบมันมก็เป็นนัมัลองมันก โค้งแบนี่แหละวไปน้องโค้งแบบนี้ประมาณตั้งสองร้อยต่อแต่ว่าปู่พ่อทางกาสศมาโค้งเติม พ่อไม่มาส่งปลาตัวผ่อนมางไงพี่น้อง <c oughs> พ่อจะเอาขึ้นได้พอ่อเอาขึ้นกับไพสามคนได้รุ่นค<อ>รับครับตัดใก่อนมันก็นนอเอาไว้บนห่มเลยพ่อ,พอแต่พี่น้องไม่นี่ คือไม่แบบเทคานได้พี่น้องอีพอเฉามาซอยเก็ดเป็นไม่แบบเทคานไว้ห่มพืพ่อละไรปะห่มต้นบกเพื่หละไรบนสีซอยนายพี่น้องอีพอไว้ในห่มต้นบกนะเวลาเขาซอยมันจึงบกแดดมันสบายหนาประมาณหนาสี่สิบเพี่น้องหนาสามสิบคูณสี่สิบอีพอ หน้าสามสิบคูณชี้สิบเพ่อเนาะป็นไงสวัสดีครัสบสวัสดีพีโนโ่น้องไปไว้ยุ่งผมพื่อะพอไว้ซอยถึงสบายอันนี้ชิมาซอยเห็ดไม่แบบเทคานแต่ว่ามันเหลือเอากะเอาไว้เห็ดตเหต็ดตังก็ได้เพี่น,น้องอันนี้เป็นไม้ต้นตินเป็ดเ,เพี่น,น้อาะมันกะ เป็นไม่เบาแนะ่ 2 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 ช่วยเออว็เดียวรูปถือนะมัดโครงสัน่เดอดสันพ่ดือดไม่รู đó <laughs> ừ. đó. là Rồi, đó. về lên เนาะ.เออ.บ่แล้วเอาตัวนี้บะ

这次。<laughs> <laughs> มาเลยหากแตกินตงราบ็นัวนยอยอยเกาะอยู่นู่นี่มันบอกไมวนกินเนี่ยระวังตอนอันนี้เล้มันวนอเล็กนิดหน่อยเกี่ยวเขาเล็นิดหน่อยเดียวตือเาขาดแล้วจท่านี้มันเกี่ยวขาี่เดยังขาดแล้วหน่อนจ้าผาผาพาผ่าเจาะ ôi luôn là phi đông, <laughs> tôi chưa luôn <đông> đây, nhau. <laughs>